คำคำนี้มีชื่อว่า
นักเรียนก็สามารถส่งมาทางอีเมลและก็
ก้าวแรกเลยต้องศรัทธาในความฝัน
Facebook
มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องเปลี่ยนแปลง
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ได้ผิดรายการนะครับ วันนี้มาพบกับ เหมือนเดิมนะครับ KruHamid นะครับ แต่วันนี้มีแขกรับเชิญมาสองท่านด้านหลังนะครับ กำลังเป็น ผู้มีชื่อเสียงอยู่ ไม่รู้จะพูดคำยังไงดีครับ เป็น พระมหาไพวันนะครับ กับพระมหาสมปองนะครับ ทำไมเอา แขกสองท่านนี้มานะครับ ก็คือ อย่างแรกเลยมีเสียง จากรุ่นพี่บอกว่า KruHamid เนี่ยถ้า ถ้าดูดูแล้วเนี่ยคล้ายๆพระมหาไพวันก็เลยเอ้ยเอาอยากอยากลองมาเปรียบเทียบดู ไม่เหมือนนะไม่เหมือนนะใส่เขาบอกว่าใส่แว่นปุ๊บเหมือนปั๊บเลย ตอนแรกว่าจะใส่ skin แบบให้หัวล้าน <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเขาพูดยังไง ไม่รู้เออเรื่องศาสนากลัวด้วยกลัวจะไปเรื่องเรื่องศาสนาอ่ะก็ประมาณว่า เขาบอกว่าผมอ่าผม KruHamid เนี่ยหน้าคล้ายนะแต่ครูคิดว่าไม่เหมือนนะครูคิดว่าไม่เหมือนครูคิดว่า คุณน่าจะตาหน้าตาดีกว่าหรือเปล่านะ <laughs> อ่ะเสียวเสียว คราวนี้ เอ่อ พระสงฆ์สองท่านนี้นะครับก็ ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในช่วงนี้นะเหมือนเกาะกระแสดังเหมือนนิดนึงนะครับก็ เรียกว่า เด็ดมากนะครับในการพูดวาทคารมการ สื่อสารนะครับก็เลย เอามาสอนนะเพราะวันนี้ก็เด็ดเหมือนกันนะวันนี้เด็ดคืออะไรอะไรคือเด็ดนะครับ determinant นะครับที่จะสอนพามพามเกี่ยวอะไรตรงไหนนะ สีธีมเข้าเลยนะ determinant หรือเรียกว่า det นะ det det กลายเป็น det นะวันนี้จะสอนเกี่ยวกับคำว่า det นะครับหรือ determinant นะก็จะเป็นเกี่ยวกับการหา ส่วนหนึ่งของ ขั้นตอนต่อไปเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งในคาบนี้เป็นแค่เสี้ยวหนึ่งนะเรียกว่า determinant นะครับ determinant เนี่ยคืออะไรก็คือเป็นเป็นหลักการหาขั้นตอนหนึ่งในการหาเมทริกซ์ผกผัน ซึ่งคาบต่อไปจะเรียนเกี่ยวกับเมทริกซ์ผกผันนะครับ ไม่ต้องตกใจว่าศัพท์มันยากศัพท์ยากจริงศัพท์แปลกใหม่แต่ว่า มันง่ายมากมาดูกันครับ อ่ะ ลืมลืมบอกก่อนนะครับ determinant เนี่ยจะใช้เท่าที่ครูเห็นนะก็คือตอนเป็นวิศวะเนี่ยจะใช้ตอนไหนรู้ไหมใช้ตอนเป็นเรื่องไฟฟ้าครับใครที่อยากเรียนวิศวกรรมไฟฟ้าครับโอ้โหเจอรัวๆเลยครับพวกวงจรกระแสอะไรพวกเนี้ยนะเขาจะใช้ determinant ในการคิดนะใน det เนี่ยในการคิดนะครับ det ตัวย่อ det det เนี่ย det det เนี่ยนะครับเอาละ อ่านอ่านว่าเด็ดนะแต่ครูแกล้งอ่านเพี้ยนให้เป็นเด็ดนั่นแหละ <laughs> อ่ะคราวนี้ โจทย์ในหน้า เก้าสิบห้า ข้อหนึ่งเนี่ยเขาให้หา determinant ในเมทริกซ์ ในแต่ละข้อต่อไปนี้ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าหลักสูตรเราเนี่ยเอ่อให้เราหา determinant แค่ สามคูณสาม ตามหลักสูตรนะดังนั้นครูจะไม่เกินไปกว่าหลักสูตรนี้ บางคนบอกอาจารย์ทำไมคณิตศาสตร์เรียนเยอะจัง โอ้ยครูอยากจะเอาหลักสูตรที่บอกโควิดมาให้หลักสูตรโควิดมันจะมีช่วง อ่าเขาเขาทำให้ว่าหลักสูตรหน่วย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 กิตไหนที่เขาเรียกว่าอะไรตัวชี้วัดไหนบังคับหรือไม่บังคับ ปรากฏว่าคณิตศาสตร์ตั้งแต่ม หนึ่งถึงม หก ของของฝ่ายอื่นเขาจะมีอันนี้จำเป็นต้องรู้อันนี้ควรรู้ใช้คำเนี้ยจำเป็นสุนัตกับวายิบปรากฏว่าคณิตศาสตร์เนี่ยวายิบหมดเลย ก็เลยต้องเก็บทั้งหมดแต่ว่าครูจะเก็บให้มันตรงกับที่เขาต้องการ ดังนั้นใครที่อยากได้มากกว่านี้ นะครับซึ่งจริงๆไอ้มากกว่านี้คำว่ามากกว่านี้คือรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยเรียนเยอะกว่านี้ เออนักเรียนอาจจะต้องไปขวนขวายหาความรู้เพิ่มเติม นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขาบอกหลักสูตรใหม่นี่คือหลักสูตรใหม่นะครับบอกมาอย่างนี้ดังนั้นข้อสอบไม่ควรเกินแบบนี้ ในความคิดครูคือข้อสอบ แพท หรือ โอเน็ต ที่เป็นแกนกลางคิดว่า จะได้แค่นี้จะได้ประมาณนี้แต่ถ้าไปเข้ามหาลัยที่จะต้องสอบตรง อันนี้ครูไม่รับประกันว่าจะเจอเยอะกว่าไหม เข้าใจไหมเพราะถ้าเกิดออกมาแกนกลางเนี่ย มันก็จะต้องมีหลักสูตรบังคับอยู่แต่ถ้าเกิดมหาลัยรับตรงมหาลัยเนี่ยบางมหาลัยคนต้องการเยอะ อ่าคนต้องการเข้าเยอะเขาก็คัดกรอง บางข้อน่าจะมีบางข้อบ้างแหละในความคิดครูมันต้องมีบางข้อแหละที่ระดับสูงกว่าอ่ามันต้องมีระดับสูงกว่าบ้างเนี่ยคือก็จะเป็นปัญหาถ้าเป็นแบบนั้นนะนะก็จะเกิดปัญหาในประเทศไทยแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันก็จะหมายความว่าคนที่เรียนในหลักสูตรอาจจะไม่เพียงพอนะครับ อ่ะ คราวนี้ เวลา คิดข้อนี้อ่ะเข้าเรื่องก่อนคิดข้อนี้ง่ายๆนะครับ determinant วิธีการคิดคือคิดแบบนี้ครับให้เราคูณเฉียงขึ้นกับเฉียงลง อ่า เฉียงลง นะหลักการคือคูณเฉียงขึ้นเฉียงลงนะครับเป็นเส้นตรงนะไม่เฉียงไปเฉียงมานะ เขาเรียกว่าอะไรเฉียงเฉียงแบบทะแยงมุมนะครับ อ่า determinant เนี่ยจะใช้กับเมทริกซ์จัตุรัสนะเมทริกซ์จัตุรัสนะครับ อืมเป็นเมทริกซ์จัตุรัสนะครับไม่ได้บอกไว้ก่อนนะครับ เอ่อไอตัววิชาการครูตัดออกไปนะ ก็เลยไม่ได้อาจจะตกหล่นไปย้ำว่าเป็นเมทริกซ์จัตุรัสจัตุรัสคืออะไรเมทริกซ์จัตุรัสคือมีขนาดของมิติเนี่ย ทั้งแถวแล้วก็หลักเนี่ยเท่ากันอย่างนี้คือสองคูณสองอ่ะสามคูณสามก็ได้แต่ในหลักสูตรคือสูงสุดคือแค่สามคูณสามอ่าถ้าสี่คูณสี่ได้ไหมก็ได้นะเดี๋ยวก็ไปหาดูต่อนะครับซึ่งหลักสูตรเก่าอ่ะสี่คูณสี่ก็มีนะเออถ้าใครอยากจะได้เพิ่มไปลองไปหาดูนะครับ อ่ะสองคูณสาม สองคูณสามเป็น สองคูณสามเป็นหกนะครับเป็นหกนะ เป็นหกแล้วก็ คูณขึ้นบ้างหนึ่งคูณสี่เป็นสี่ เสร็จแล้ว อันนี้คือการคิดขั้นแรกเสร็จแล้วเสร็จแล้วยังไงเลขที่คูณมาเนี่ยเอามาเขียนก่อนเลยเป็นบวกส่วนเลขที่ คูณลงอ่ะเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบจำไว้ลงเป็นบวกขึ้นเป็นลบนะครับอันนี้ก็คือเป็นหกส่วนตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบสี่ก็กลายเป็นเอามารวมกันเป็นหกลบสี่ det แค่นี้ det แล้ววงเล็บเมทริกอะไรเมทริก A ก็ได้ det A นะเท่ากับหกลบสี่ เท่ากับสองเสร็จละหนึ่งข้อ หน้าเหมือนนะ ง่ายมากนะครับ det โดยเฉพาะหลักสูตรใหม่ยิ่งง่ายเพราะว่าจำกัดแค่สามคูณสามนะครับต่อไป ดู C บ้างนะครับเมทริก C ข้อสามนะคูณลงมาสามคูณลบหนึ่งกลายเป็นลบสามนะครับเป็นลบสาม นะคูณขึ้นครับสี่คูณลบหนึ่งกลายเป็นลบสี่ อ่า ต่อไป det C det C คืออะไร det C คือทะเลอ้าวผิดแล้ว อ่าดูต่อนะครับสามคูณลบหนึ่งกลายเป็นลบสาม สี่คูณลบหนึ่งกลายเป็นลบสี่จากนั้นนะเลขด้านล่างเป็นบวกเลขด้านบนเป็นลบหมายความว่าไงก็คือคำว่าบวกก็คือเอาเครื่องหมายเดิมมาได้เลยส่วนด้านบนเนี่ยต้องกลับเครื่องหมายครับอ่าต้องกลับเครื่องหมายจากลบสามลบสี่ก็กลายเป็นลบสามบวกสี่เอาง่ายๆก็คือบวกสี่เห็นไหม เป็นลบก็คือใส่ลบเข้าไปนะแต่นี่คือใส่ลบแล้วลบชนลบอะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะมีปัญหาเอาง่ายๆคือกลับเครื่องหมายข้างบน นะครับ ลบสามบวกสี่ก็จะกลายเป็นหนึ่งอ่าง่ายๆเลยนะครับก็คือลบสามบวกสี่ได้เลยหรือใครจะทำทำตามหลักการลงล่างเป็นบวกก็ลบบวกขึ้นข้างบนเป็นลบนะก็ใส่ลบไว้ก่อนแล้วแล้วก็ใส่ลบอีกรอบหนึ่ง อ่าเป็นแบบนี้นี่คือวิธีการคิดนะครับ ต่อไป อ่ามีอีกหลายข้อนะครับข้อหกนะครับ อ่า เมื่อกี้เดซีนะเดซีแปลว่าทะเลใช่ป่ะเมื่อกี้เล่นไปยังไม่รู้ <laughs> ลืมอ่ะ ต่อไปข้อหกนะ เมทริก F นะครับเท่ากับหนึ่ง สอง ศูนย์ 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 สี่ หนึ่ง ห้า สามเหมือนเดิมคูณลงแต่รอบนี้เป็นเมทริกขนาดเท่าไหร่สามคูณสามเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดในหลักสูตรเราอ่าในหลักสูตรเราคราวนี้เวลาเราคูณลงปุ๊บมันก็ได้แถวหนึ่งอีกแถวหนึ่งก็มีแค่สองตัวถ้าเกิดเราคูณเฉียง นะครับ เอ่อปรากฏว่ามันคูณคูณไปเนี่ยมันก็จะไม่ครบเขาเรียกว่าอะไรมันก็จะไม่ครบสามตัวนะเวลาเราคูณเฉียงขึ้นเฉียงลงเนี่ยจะต้องครบนะครับ อ่ะ คราวนี้ทำไงขั้นแรกให้เขียนสองแถวเพิ่มครับอ่าสองแถวหน้าปากซอยไม่ใช่นะครับสองแถวนี้ครับสองแถวแรกนี้เอามาใส่ต่อด้านหลัง หนึ่ง สอง ศูนย์เห็นไหมหนึ่ง สอง ศูนย์มาเขียนต่อศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่มาเขียนต่อในกรณีที่เป็นเมทริกซ์สามคูณสามแต่ถ้าเป็นสองคูณสองไม่ต้องเขียนเพิ่มนะครับเดี๋ยวกลับไปดูนิดนึงแล้วกันนะครับว่าทำไม นะ เห็นไหมสองคูณสองเนี่ยเราคูณใช้ครบทุกตัว เห็นไหมตัวนี้ก็คูณลงแล้วตัวนี้ก็คูณขึ้นแล้วไปดู ไปดูของ อ่าสามคูณสามถ้าเราคูณลงปุ๊บเนี่ยมันจะเหลือตัวที่ยังไม่ได้คูณเพียบเลยคูณขึ้นอีกก็จะเหลือตัวศูนย์ สอง ห้า สี่พวกนี้ยังไม่ได้ใช้เขาก็เลยใช้วิธีเขียนแถวเพิ่มขึ้นมานะครับหนึ่งเอ่อเขียนหลักไม่ใช่แถวพูดผิดเขียนหลักเพิ่มขึ้นมานะเพิ่มขึ้นมาสองหลักนะสองหลักหนึ่ง สอง ศูนย์ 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 สี่ สองหลักแรกเอามาใส่ต่อด้านหลัง แล้วคูณเฉียงลงมาหนึ่งคูณศูนย์คูณ r เจอศูนย์ปุ๊บกลายเป็นศูนย์เลยครับสบายแล้วนะศูนย์อ่าศูนย์ใส่ศูนย์เลยครับ ง่ายๆพอเวลาเจอศูนย์ปุ๊บใส่ศูนย์ได้เลยนะ สี่คูณสองเป็นแปด แปดคูณหนึ่งเป็นเก้า สักที่ไหนล่ะนะระวังนะครูเจอประจำเลยนะสี่คูณสองเป็นแปด แปดคูณหนึ่งเป็นเก้าเนี่ยนะคูณนะสี่ สอง แปดนะครับเป็นแปดนะครับ คูณขึ้นด้วยนะ คูณขึ้นอ่ะ ศูนย์อ่ะมีศูนย์ก็ศูนย์เลยสี่ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบนะครับ สาม สอง หกเจอศูนย์กลายเป็นศูนย์เลย สรุปมีเลขแค่สองตัวเลขศูนย์ครูไม่เอาครูไม่เอามาใส่แล้วนะครับ ก็เอาเลขแปดกับยี่สิบมาใส่นะก็จะกลายเป็นแปดลบยี่สิบ อ่าเห็นไหมเอาเครื่องบนเอาเลขข้างบนเนี่ยกลับเครื่องหมายไปเลยไม่ต้องมาลบชนลบลบเจอบวกให้งงละกลับเครื่องหมายไปเลยนะครับแปดลบยี่สิบก็กลายเป็นลบสิบสองเสร็จแล้ว det f นะครับอ่าต่อไป g g มีลบด้วยก็ระวังด้วยนะครับค่าลบนะครับเขียนหลักเพิ่มสองหลักนะครับเขียนหลักเพิ่มสองหลักนะสอง สองลบสามนะครับสองลบหนึ่ง หนึ่งนะครับ อ่าเสร็จแล้วคูณลงครับคูณลงก่อนให้ได้สามเส้นสองคูณลบหนึ่งคูณศูนย์อ้าวกลายเป็นศูนย์สิครับอ่าสองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสามเป็นสิบสองเป็นลบสิบสอง สาม สอง หกนะหกจุดหนึ่งก็เป็นหกอยู่ดี คูณขึ้นบ้างสาม สาม เก้านะนะลบเจอลบเป็นบวกนะครับ อันนี้ครูยังไม่กลับเครื่องหมายนะครูคูณเครื่องหมายได้อะไรได้เขียนลงไปก่อนเดี๋ยวค่อยมากลับตอนใส่ข้างล่าง อ่าสอง สอง สี่นะเจอหนึ่งก็กลายเป็นสี่อยู่ดี นะ สองคูณศูนย์กลายเป็นศูนย์นะครับ คือบางคนบางที่อาจจะเขียนเปลี่ยนกลับเครื่องหมาย ตั้งแต่ตอนเขียนเลยก็ไม่ว่านะครับแต่ว่าอย่าให้งงว่าเธอจะใช้วิธีแบบไหนนะครับอันนี้ของครูเนี่ยคือครูคูณได้อะไรเอามาใส่ก่อนแล้วเวลาคิดเด็ดค่อยกลับเครื่องหมายก็จะกลายเป็นลบสิบสองบวกหกลบเก้าลบสี่ อ่าเห็นนะ เวลาเขียนเด็ดก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นก็คิดเลข ลบสิบสองบวกหกก็กลายเป็นลบหกลบหกลบเก้าลบสี่ก็กลายเป็นลบสิบเก้านั่นเอง อ่าเสร็จแล้วนะครับ หน้านี้ก็จะมีข้อเหลือๆไม่กี่ข้อแล้วนะครับแปดข้อครูทำไปสี่ก็จะเหลืออีกสี่ข้อนะครับ แต่ยังไม่จบ อ่าอีกอย่างหนึ่งอีกแบบหนึ่งที่นิยมทำก็คือการถามหาตัวเลขที่อยู่ในเมทริกซ์แต่ให้ค่าเดตมาเป็นการทำกลับกันเป็นการคิดกลับกันคราวนี้ อ่าที่โผล่ขึ้นมานี้นะครับที่โผล่ขึ้นมาเนี่ย โจทย์คือตัวนี้ไอ้ด้านล่างนี่คือครูรอทำนะครับพอโจทย์โผล่มาอย่างนี้ปุ๊บมันจะมีตัวที่เป็น x อยู่เห็นไหม x ลบหกนี่ดูดีๆนะครับนี่คือ แถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งนะครับสองอันนี้คือตัวเดียวกันนะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับไม่ใช่แยกเป็นคนละหลักคนละแถวนะ อ่าไม่ไม่ใช่คนละหลักนะหลักเดียวกันเลยนะครับ อ่า x ลบหกนะครับ แล้วก็ลบสามแล้วก็ลบสองอันนี้ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง x สาม x บวกสองนะครับปรากฏว่ามี x อยู่สองตำแหน่งอ่ะสามตำแหน่งเลยนะครับ ให้เท่ากับศูนย์มา โจทย์บอกว่าหาค่า x จาก determinant ในแต่ละข้อต่อไปนี้สัญลักษณ์ของ det หรือ determinant เนี่ย ใช้การขีดแบบนี้ลงมาก็ได้เห็นไหมสังเกตนะครับขีดตรงๆไม่มีแบบไม่มีปีกนะครับขีดตรงๆอย่างนี้เหมือนค่าสมบูรณ์อ่ะมันคือ det เหมือนกันนะครับคราวนี้เวลาคิดยังไงก็ทำเหมือนเดิมครับเพิ่มแถวขึ้นมาสองแถว ไม่ใช่แถวอีกแล้วเพิ่มหลักขึ้นมาสองหลักนะครับ อ่ะก็เขียนหลักเพิ่ม นะครับ หลัก ที่หนึ่งนะครับ x ลบหกลบหนึ่ง x นะครับกับหลักที่สองลบสาม ศูนย์แล้วก็สาม เอามาใส่ต่อด้านหลังนะครับ แล้วเราก็คูณเฉียงเหมือนเดิมนะครับปรากฏว่ามันคูณไปเจอศูนย์ดังนั้นมันก็ต้องเป็นศูนย์เลยนะครับ ลบสามคูณหนึ่งแล้วก็ x ก็กลายเป็นลบสาม x นั่นเอง นะครับ ลบสองลบหนึ่งก็กลายเป็นบวกสองนะสองคูณสามก็กลายเป็นหก นะครับ เสร็จแล้วคูณขึ้นบ้าง นะมีศูนย์อยู่นะครับคูณชนศูนย์ปุ๊บกลายเป็นศูนย์แน่นอนไม่ต้องคิดเลยสามคูณหนึ่งเป็นสามนะสามคูณ x ลบหกก็กลายเป็นสามคูณ x นะกลายเป็น สาม x นะครับ สามคูณ x ก็กลายเป็น สาม x นะครับสามคูณหกก็กลายเป็นสิบแปดนะครับก็กลายเป็น สาม x ลบสิบแปด ต้องคูณกระจายหรือแจกแจงเข้าไปข้างในด้วยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันลบสามคูณหนึ่งก็กลายเป็นสาม สามคูณ x บวก สองนะครับ สามคูณ x บวกสองก็กลายเป็น สาม x บวกหกนั่นเอง ก็จะได้ทั้งหมดสี่ตัวครับที่ไม่ใช่ศูนย์ออกมานะครับ ก็มาคิดหาค่า det ได้เลยลบสาม x บวกหกตัวด้านล่างเป็นบวกเป็นเป็นเครื่องหมายเดิม ส่วนตัวข้างบนต้องกลับเครื่องหมายครับ จากบวกกลายเป็นลบจากลบกลายเป็นบวกดังนั้นลบ สาม x บวกหกด้านล่างนะครับ คือชุดด้านล่างนะ ต่อไปส่วนตัวบนก็คือลบ สาม x เห็นไหม จากลบสิบแปดก็กลายเป็นบวกสิบแปด จาก สาม x ก็กลายเป็นลบ สาม x จากบวกหกก็กลายเป็นลบหกนั่นเอง จากนั้นเราก็คิดแก้สมการตรงนี้นะครับ ลบ สาม x ลบ สาม x ลบ สาม x กลายเป็นลบ เก้า x สิบแปดบวกหกลบหกก็กลายเป็นแค่สิบแปดเฉยๆก็กลายเป็นลบ เก้า x บวกสิบแปด จากนั้นเราย้ายข้างเอาสิบแปด จากบวกกลายเป็นลบสิบแปด ลบเก้ามันคูณอยู่ย้ายมาหารนะก็กลายเป็นลบสิบแปดหารลบเก้า ก็จะได้กลายเป็น บวกสองนั่นเอง นะครับ อ่ะ ก็จะได้คำตอบของข้อนี้แล้ว เสร็จแล้วนะครับยากไหม ไม่น่าจะยากเกินไปนะครับ แบบฝึกหัดก็จะเป็นหน้า เก้าสิบห้า และ เก้าสิบหก ข้อใหญ่ที่หนึ่งและข้อใหญ่ที่สองนะครับ ก็น่าจะไม่หนักเกินไปสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ ฝากแบบฝึกหัดไว้ด้วยแล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นการเรียนต่อยอดกันจากเด็ดนะครับแล้วก็ เอา อีกคาบหนึ่งจะเป็นเรื่องที่ยากหน่อยนะเรียกว่าการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรการใช้การดำเนินการตามแถวนะในการแก้สมการเชิงเส้นกรณีที่มีสมการเชิงเส้นเยอะๆหน่อยครับ ส่วนวันนี้ก็มีแค่นี้นะวะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์